Big
เย
Mountain
้
Music Festival ครั้งที่ ห้า ครับมาเล่นกันเถอะในครั้งนี้ก็มีการแถลงข่าวในรูปแบบของโซเชียลนะเท่กันเลยทีเดียวเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับนะฮะก็แถลงข่าวผ่านทาง
ครับ
Instagram นะฮะของศิลปินดาราครับ
ครับ
คือครั้งนี้เนี่ยป๋าก็จะเล่นกับอะไรที่เป็นโซเชียลอะไรที่แบบว่าคนที่คนที่แถลงคนที่อะไรมาโพสต์เนี่ย
ครับ เขาใช้วิธีการเหมือนวิ่งผลัดนะคนหนึ่งโพสต์เสร็จพอถึงเวลาอีกเวลาหนึ่งก็จะส่งต่อให้คนนี้ไปดูข้อมูล
ส่วนใหญ่ก็จะ ครับผม
อืม
ต่อที่ ไอ จี คนนี้นะจากนั้นก็ส่งต่อที่
อืม
ไอ จี คนนี้
อืม
อืม
แน่
นะดู line up ดูอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็เหมือนจะลิงก์ต่อเนื่องเป็นตัวอย่างคร่าวๆว่าใน
ครับ ครับ
ครับ
คอนเสิร์ตเนี่ยใครที่โด่งดังในโลกโซเชียล YouTube เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่ง part ที่ป๋าจะหยิบศิลปินเหล่านั้นเนี่ยมาโชว์ในงานนะฮะหลากหลายเวทีด้วยอีกต่างหากครับนะฮะก็แถลงข่าวกันไปเมื่อวันศุกร์
ฮะ
ครับผม
ก็ทราบกันไปบ้างแล้วนะครับรายละเอียดนะฮะก็ว่ามีศิลปินอะไรยังไงมีเกิดขึ้นอะไรยังไงบ้างนะครับก็ปักหมุดนะฮะเจ็ดถึงแปดเสาร์และก็อาทิตย์ครับนะฮะธันวาคมที่โบนันซ่าเขาใหญ่นั่นเองครับ
ครับ
บัตรราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับตรงไปที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมเรื่องที่พักด้วยนะฮะอันนี้สำคัญมากๆก็ search ให้ดีแล้วกัน
ครับ
ครับผมส่วนวันนี้นะฮะ
นะครับ
ครับ
เราโปรยไว้ตอนเริ่มต้นรายการแล้วว่าเราจะ
ใช่
ครับ
มีแนะนำหนึ่งวงที่เขาจะมาเล่นแจมกับวง Instinct
ครับ
อ่า
นะฮะเป็นวงที่มาจากประเทศญี่ปุ่นนะฮะเป็นวงเครื่องดนตรีสามชิ้น
อืม
วงนี้มีชื่อว่า
ครับ
Weaver นั่นเองนะฮะเป็น
Weaver
ครับผม
วงร็อกนะครับที่กำลังมาแรงมากๆที่ญี่ปุ่นนะฮะ
อืม
เอกลักษณ์ของเขาอย่างที่พี่โต้บอกนะฮะก็คือเป็นวงที่มีสามชิ้นโดยเด่นที่เครื่องดนตรีก็คือเปียโน
อืม
ครับ
ปกติวงร็อกก็จะต้องมีกีตาร์อะไรอย่างนี้นะฮะแต่วงนี้นี่จะมีเปียโนเป็นตัวหลักนะครับสมาชิกก็ประกอบไปด้วยสามคนครับสกิโมโตะยูจิโอคุโนโชตะแล้วก็คาวาเบะโทรุนะฮะทั้ง
อ่าอ่า
ทุกคนอายุเท่ากันหมดด้วยเพราะว่า
สามคน เป็นเพื่อนร่วมชั้นกัน
ใช่มาคือเล่นรวมวงตั้งแต่ตอนเรียนนะฮะอายุยี่สิบห้าเท่ากันหมดเลยตอนนี้ปีนี้
ครับ
ครับ
ก็เป็นวงเบญจเพสอ่ะปีนี้มาพอดี
อ๋อ ครับวงเบญจเพส
ครับผม
ครับ
ปีหนึ่งเก้าแปดแปดนะเขาเกิด
ถือว่ามาไทยพอดี
ครับผม
แล้วก็จะบอกว่าเพลงของเขานี่ที่ญี่ปุ่นโด่งดังมากๆนะฮะปล่อยมาหลากหลายเพลงติดชาร์ตหลายๆชาร์ตนะครับไม่ว่าจะเป็นชาร์ตออริกอนนะฮะซึ่งถ้าเกิดใครติดตามวงการเพลงญี่ปุ่นก็จะรู้ว่าออริกอนนี่คือเป็นบทสรุปของวงการเพลงทั่วที่ญี่ปุ่นเลย
อืม
เออ
อืม
นะฮะแล้วก็มีชาร์ต
ไหนจะไปประกอบซีรีส์ซีรีส์ของที่ญี่ปุ่นอีกต่างหาก
อ่า ครับ
นะฮะเรียกว่ามา
โอ้แต่กี้เห็นโอ้เล่นเปียโนไปด้วยแล้วแบบ แล้วร้องเพลงไปด้วย
เป็นเปียโนร็อกนะฮะเป็น part
แล้วเป็นร็อกด้วยนะผมว่าเล่นยากมากเลยนะ
เป็นร็อก band เปียโนร็อกเออเขาต้องเรียกว่าเปียโนร็อกนะ
อืม
ใช่ใช่เพราะว่า
ใช่ คือคนเล่นต้องแบบพลังมากๆไม่งั้นจะโดนกลบหมดทุกอย่างนะ
เออ ใช่ครับแล้ว
คือผมเข้าไปอ่านในวิกิพีเดีย
อืม ครับ
วงนี้ตอนที่เขาเป็นม.ปลายเนี่ยเขามีกันสี่คนก็เป็นวงร็อกที่มีกีตาร์ธรรมดาสองคนนี่แหละ
อืมครับ
อ่าฮะ
แต่ว่าปรากฏว่ามือกีตาร์คนหนึ่งเขาต้องเหมือนติดภารกิจต้องไปเรียนต่อต่างจังหวัดอะไรเงี้ย
อ๋อ
ไปต่อไม่ได้กับวงอะไรอย่างนี้
แล้วก็นักร้องแล้วในวงเขาก็เลยคุยกันว่าเออจะหาสมาชิกมาเพิ่มดีไหมแต่ว่าสุดท้ายแล้วทุกคนก็ลงความเห็นว่าอย่าหาใครมาเพิ่มเลยเพราะฉะนั้น
อ่า
อืม
เปลี่ยนจากเล่นกีตาร์มาเป็นเปียโนแทนมันจะได้คลุมเสียงได้ครอบคลุมโดยไม่ต้องใช้กีตาร์สองตัว
นี่ไงล่ะ
เอาง่ายว่าฝึกใหม่เหรอฮะ
คือเขาคงจะเก่งดนตรีหลายอย่างอยู่แล้ว
ครับผมมีพื้นฐานที่ดีนั่นเอง
อ๋อแต่โห
อ่า
นะฮะก็จะเป็น
ฮะ
โหดมาก
อีกหนึ่ง part นะครับที่มีความคล้ายๆใกล้เคียงกันกับ
ครับ
ครับ
Instinct นะฮะป๋าก็เลยจับมาแจมกันเลยนะฮะก็จะมีการโชว์ร่วมกันบนเวทีที่
ครับ
Big Mountain Music Fest ด้วย
ครับ
น่าดูมากๆนะฮะ
แล้วก็ต่อเนื่องไปถึงซิงเกิล
ครับ
ของพี่ๆ Instinct ที่
Instinct ด้วย
จะ featuring กับเขาเหรอ
ก็ วง Weaver ก็จะมาร่วมแจมกันด้วยแต่จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราทราบข่าวจะจะมา
ครับ
เฮ้ย
บอกเพิ่มเติมฮะแต่ว่าเป็นข่าวดีเลยทีเดียวก็จะได้ sound อะไรใหม่ๆเพิ่มเข้ามาอีกนะเพราะว่าเป็นวงที่เป็นอารมณ์ถ้าพูดตรงๆคือทางเดียวกันเปีย
โอ้โห ครับ ฮะ
ครับ
โนร็อก
อืม
นะฮะระหว่าง
อ่า
Weaver กับพี่ๆ Instinct นั่นเองด้วยครับ
ครับ
ครับก็ติดตามกันได้แล้ว
อืม
ครับ
กันนะครับน่าดูมากๆนะครับ Big Mountain ปีนี้นะฮะ
ใช่แล้วครับส่วนตอนนี้มาดูประเด็น เอส เอ็มเอสของเรานะฮะที่จะมาช่วงชิงนะครับโปสเตอร์พี่บี้พร้อมกับลายเซ็นนะฮะรองคนกำลังเหงาครับส่งกันเข้ามากับประเด็นที่ว่า
ครับ นี่เลย ครับ
ลอยกระทงปีนี้
ที่
ที่ไหนที่คุณแบบว่าเด็ดมากๆที่ไปโดนกันมาครับ
ใช่
ครับทางฝั่งผมนะครับมีน้องบอกว่าสารสินภูเก็ตประทับใจมากมีโคมลอยสนุกสุดๆที่สำคัญชาวต่างชาติเยอะมาก
อืม โอ
อืม
นะฮะ
้
นะ
แสดงว่าชอบฝรั่ง
เวลาลอยโคมมันสนุกตรงเนี้ย
ครับ
แบบพอจุดไฟมันได้ที่เต็มวงปุ๊บมันจะไปท่าเดียวเลย
มันสวยนะ
ต้องกุมไว้ก่อนเดี๋ยวสิขออธิษฐานก่อนลงมาเนี้ย
เออนะ ร้อนร้อนร้อนครับผม
ขออธิษฐานก่อนแล้วก็ไม่มือ
นะฮะอันนี้ของผมมีคลองแสน
ครับ
ครับ
แสบครับมีกระทงลอยเยอะๆเผื่อจะสวยกว่าเดิมครับ
อ๋อ ครับ อ๋อ
ก็เรียกว่าสวยเลยนะเพราะว่าเป็นพื้นเขาเป็นพื้นดำไง
ก็ถือว่าลอยลอย
ครับ
ภาพต่างๆจะสวยกว่าเดิมขึ้นไปเยอะเลย
แทนแบบ ฮะลอยแทนพวกแบบผักตบ
ใช่คือเมืองนอกถ้าลอยน้ำใสๆจะไม่สวยมากเพราะมันก็เห็นทะลุข้างล่างมันจะแบบเหมือนภาพวาดแล้วมีเด่นกระทงลอยขึ้นมา
ใช่ใช่ เออ โอ้โห ไอเดียดีพี่
ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของชาติเรา
ครับ
ครับผม
ดูผมบ้างดีกว่าเขาบอกว่าต้องที่เชียงใหม่ค่ะเทศกาลยี่อะไรนะ
นะครับ ฮะ
ยี่เป่ง
ยี่
ยี่เป็ง
ยี่เป่งลอย
เป็ง
ยี่เป็ง
โคมนะ
คอปล่อยโคมลอยประทับใจมาก
ครับ
อันนี้ก็สวยเหมือนกัน
อ่า เชียงใหม่ก็เป็น spot ของการไปเที่ยวลอยกระทงปีนี้
อยากไปวัดภูเขาทองบรรยากาศสวยมาก
โอ้นี่ก็เป็นไฮไลท์ของกรุงเทพอีกหนึ่งจุดนะฮะ
นอกเหนือจาก เอส เอ็ม เอส นะครับประเด็น topic ที่ส่งเข้ามาแล้วเนี่ยอีก
ครับ
topic หนึ่งที่ส่งกันมาเยอะมากคือการขอเพลงครับพี่
ครับ ขอเพลงครับ ขอเพลง
แล้วก็เพลงนี้ครับขอมาเยอะสุดๆเลยฮะเดี๋ยวให้พี่รุจส่งเลยดีกว่าไปชมเพลงนี้
เพลงอะไรฮะ
อืมคือไม่เปิดให้ดูนี่ผมว่ามีมาประท้วงหน้าตึก
เนี่ยครับ
อ่าครับ
กันเลยเดียว
ส่งมาประมาณแบบว่า
เพลงอะไรฮะเพลงอะไร เพลงอะไร เพลงอะไรบอกผมเลย
ประมาณยี่สิบ ยี่สิบ message ได้อะ
อ่า
ครับเพลงอะไรฮะ
เยอะมากครับเพลงนี้ฮะหยุดเล่นอะไรแบบนี้
อ๋อ
โอ้โหงั้นต้องจัดให้แล้วฮะ
นึกว่าหลายเพลงเพลงนึกผมก็ไม่รู้ว่าเพลงอะไรไงผมไม่ได้อ่านกับพี่
ก็พี่ปล่อยเพลงมาพร้อมกันหลายเพลงอ่ะส่งเลยครับพี่รุจฮะ
เอาโอเคครับ ครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ หยุดเล่นอะไรแบบนี้สักทีครับ จากรุจศุภรุจครับผม
ตัวผมเองครับผม